อยากให้ภาพทางไลฟ์ตัดไปรอที่รถได้เลยนะฮะตอนนี้ รถของเรานะครับกำลัง มาจอดนะครับตรง pink carpet ของเราเรียบร้อย เราคือใครเนาะ เขามาจากไหน มาแล้วเรียบร้อยนะครับ และสาวสวยของเราคนนี้ก็คือ เบลล่าราณี เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โหงานเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แต่การดูแลตัวเองนี่คือที่สุดเลยนะครับ ชุดสวยมาก ตัดผมนิดนึง ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง โอ้ยเหมือนยิ้มให้เราเลยอะทุกคนในไลฟ์ตอนนี้ต้องกดไลค์นะ ต้องหัวใจให้เบลล่าเยอะๆเลยนะฮะ ยิ้มนี้คือตายกันทั้งไลฟ์เลยทีเดียว เดี๋ยวกล้องวิดีโอสักนิดนึงนะครับ วันนี้ใครถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งนะครับของเบลล่าไปนะฮะ อย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะครับ Lazada Live 1212 TH นะครับมาแล้วเรียบร้อยครับ เบลล่าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่พุทธค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ Shopee Lazada มา
ใช่ไหม
อ่า
มันง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเรามันขาช็อปอยู่แล้ว
คือใครที่แบบว่าเป็นขาช็อปเหมือนเบลล่าแล้วอยากจะแบบ steal the look แบบเบลล่าชุดนี้ก็คือสามารถ image search นะฮะถ่ายรูปแล้วไป image search ได้เลย
ค่ะ
มันง่ายมากเลยเนาะสำหรับการช้อปปิ้งในตอนนี้เนาะ
ใช่มันง่ายมากแต่ว่าจะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้มีเวลาในการอัปเดตเทรนด์ค่ะพี่พุทธ
งั้นก็เรางานเยอะสักขนาดนี้
ใช่
ก็จะถามอยู่เหมือนกันว่านี่มีเวลาไปช้อปปิ้งไหมเนี่ย
มีเวลาแน่นอนอยู่แล้วเรามันขาช็อปอยู่แล้วค่ะ
เวลาของเราคือยังไงฮะเวลาช้อปปิ้ง
เรากดเข้าไป Lazada Fashion ค่ะแล้วเขาจะอัปเดตลุคให้เราแบบทั้งหมดเลยใช่มันง่ายมากๆเลยค่ะเราก็แค่กดใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าอย่างนี้ค่ะ
ครับ แล้วยิ่งวันนี้คือ12 12มันเป็นไง
โอ้โหแน่นอน
ส่วนลดมันเยอะมากอ่ะ
10,000 บาท
ถูกต้องส่วนลดสูงสุด
ใช่
10,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอวันนี้เบลล่ามาทั้งทีมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยมีโค้ดส่วนลดมาฝากแฟนๆหรือเปล่า
ค่ะ แน่นอนต้องมีอยู่แล้วค่ะก็สามารถใส่โค้ดส่วนลดของเบลได้เลยนะคะ
ครับ
เบลล่า12 12
โค้ด
โค้ด
เบลล่า12 12 โค้ดนะครับ
ค่ะลดสูงสุด60 บาทเลยค่ะเราก็ไม่ได้ใช้แค่วันนี้เท่านั้นนะคะใช้ได้ถึง14
ใช่ อ่าฮะ
ธันวาคมเลย
โอ้โหนี่สมกับเป็น Lazada Family มากๆเลยทีเดียวนะฮะย้ำอีกทีนึงครับเบลล่าครับมีคนดูอยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้เกือบแสนคนแล้วครับโค้ดส่วนลดของเบลล่าคือ
เบลล่า12 12 โค้ดค่ะลดสูงสุด60 บาทค่ะ
เอาละครับส่งเสียงดังๆให้กับเบลล่าราณี ขอบคุณนะครับเบลล่าครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งตรงนี้นิดนึงนะฮะ เชิญเลยนะครับอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะครับของเบลล่าด้วยนะครับ เบลล่านี่เขาบอกแล้วนะครับว่าต่อให้เขางานเยอะขนาดไหนนะครับ จะถ่ายละครหรือว่าจะออกอีเวนต์เยอะขนาดไหน แต่ว่าการอัปเดตเทรนด์แฟชั่นนี่ต้องอัปเดตตลอดเวลาเลยนะครับ วิธีการของเบลล่าง่ายๆเลยครับ ก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Lazada นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ นะฮะ Last Fashion นะครับ เข้าไปอัปเดตเทรนด์ในนั้นได้เลยนะฮะ แล้วก็จิ้มใส่ตะกร้าเอาไว้นะครับ วันนี้มีโค้ดส่วนลดนะครับ 12 12 ลดสูงสุด 10,000 บาท แล้วก็โค้ดส่วนลดนะครับจากเบลล่าด้วยนะฮะ โค้ดของเบลล่าก็คือเบลล่า 12 12 โค้ดนะครับ ลดไปเลย 60 บาท ใส่โค้ดของเบลล่าไป โอเค ขอบคุณนะครับ ส่งเสียงให้กับเบลล่า อย่าลืมนะครับ วันนี้ติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะครับ Lazada1212TH Live นะฮะ เราต้องติดเทรนด์โลก
ไม่มันดำอยู่แล้วเพราะตอนนี้มัน ไม่ใช่คนละแสกกันคนละแสกกันเจ็บไปจ้า
ยังไม่หมดนะครับ เรายังมีศิลปินนะครับที่มา Pink Carpet ของเรา ตอนนี้กำลังทยอยเดินทางมาอยู่นะครับ และแน่ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ตอนนี้ รถอีกหนึ่งคันของเราเข้ามาจอดแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเป็นใครเตรียมตัวกรี๊ดกันให้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับ หนุ่มสุดหล่อของเราไปเปิดประตูเรียบร้อยนะครับ และเขาก็คือ โอ้โห
Do what I want and I'm the best. No stress, I got no haters, I just got 'em all obsessed. Won't catch me slipping 'cause I never make mistakes. Everybody wishes they were me, okay?
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับโมเดลของเราทุกๆคนด้วยนะครับที่มาเดินแฟชั่นโชว์นะครับ เป็นไอเดียนะครับให้กับทุกคนนะครับที่ดูผ่านทางไลฟ์แล้วก็ดูผ่านทางนะครับที่สยามสแควร์นะครับบล็อกไอแล้วก็สยามสแควร์ซอย2นะครับได้เป็นไอเดียนะครับในการแต่งตัวกันด้วยขอบคุณโมเดลของเราทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้ทุกคนหล่อแล้วก็สวยกันมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับวันนี้ใครชอบลุคไหนของใครก็แล้วแต่นะครับสามารถถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะครับแล้วสามารถใช้ Image Search ของเราได้นะครับ Steal the Look นะครับลุคที่คุณชอบลุคที่คุณไลค์ได้เลยนะครับขอบคุณโมเดลของเราทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ขอบคุณศิลปินของเราทุกคนด้วยขอเสียงให้กับศิลปินของเราทุกคนหน่อยครับและขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้บริหารของเราด้วยนะฮะขอขอบคุณคุณชยพร ลัทธิโสพลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด Lazada ประเทศไทยนี่วันนี้นะครับนอกจากแฟชั่นโชว์ของเราแล้วมีลุคให้เราได้เลือกช็อปกันนะครับใน Lazada 12.12 แล้วนะครับเดี๋ยวเรายังมี After Party กันด้วยนะฮะเอาละครับตอนนี้ต้องให้ศิลปินของเรานะครับได้ไปพักผ่อนด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ